เป็นอกเป็นใจฝนก็ตกให้พอดี <laughs> นะอนุโมทนาทุกคนนะมันมาเห็นก็ดีใจวันนี้เราได้ นะทำพิธีสำคัญนะได้ปลูกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นะต้นโพธิ์ตรัสรู้นะ แต่ละพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ตรัสรู้ไม่เหมือนกันนะโยมต้นโพธิ์ นะอย่างพระพุทธเจ้าของพวกเรานะตรัสรู้ที่ ต้นโพ นะสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เรียกต้นโพหรอก นะเขาเรียกอัสสัตถพฤกษ์ นะอัสสัตถพฤกษ์ แต่พอพระเจ้าไปอาศัยนั่งตรัสรู้เขาเรียกต้นโพ นะพระพุทธเจ้าบางพระองค์เนี่ย นั่งตรัสรู้ใต้ต้นแคนา ต้นแคที่อยู่นาศาลา นะบางองค์ก็ตรัสรู้ใต้ต้นตีนเป็ด นะแล้วสวดในพระพุทธเจ้า28พระองค์ นะบางพระองค์เนี่ยตรัสรู้ใต้ต้นบุญนาค นะต้นกากระทิงต้นบุญนาคแต่ว่ามาปลูกเป็นเบี้ยไม่เกิดทุกทีนะ ต้นบุญนาคนี่สงสัยจะล่มดี ในพระพุทธเจ้า28พระองค์เนี่ย มี7พระองค์นะ ที่ เลือกต้นบุญนาค ในการตรัสรู้นะมาเอามาปลูกเหมือนกันเอามาจากพม่า นะยังก็ไปบ้านหนองบุญนาคเคยได้ยินแต่หนองบุญนาคหนองบุญนาค ไม่รู้ซ้ำว่ามันเป็นชื่อต้นไม้ ไปเห็นอยู่อินเดียโอ้เอ้ยไม่ใช่เห็นอยู่พม่า นะว่าต้นบุญนาคเอ้ามันเป็นชื่อต้นไม้เนี่ย นะดอกมันก็หอมนะดอกเหมือนดอกจำปีจำปาดอกหอม นะดอกสวยดอกสวยบานเหมือน ไม่ใช่ดอกเหมือนดอก เหมือนดอกบัว นะเหมือนดอกสาระเนี่ยเหมือนกันแต่ดอกบัวดอกสาระอินเดีย สาระอินเดียนะต้นที่ ไม่ใช่สาระเนปาลนะสาระ สับสนนะสาระอินเนปาล นะถ้าสาระอินเดียนี่เป็นต้นลังนะไม้ลังคู่ นะนั่นสาระแต่ว่าสาระแปลว่าไม้ดอกนะไม้ดอก นะในสาระเนปาลนั่นในต้นอยู่ตรงนั้นนะเอามาปลูก นะน่าจะเป็น ตามสันนิษฐานเขาว่าเป็นต้นที่ พระนางมหาสิริมายาเนี่ยเป็นโน้มกิ่งตอนคลอดเจ้าชายสิทธัตถะ นะมาปลูกไว้หน้าศาลาแต่ว่าไม่ค่อยใหญ่สักที นะ ฤดูร้อนเมื่อกี้เนี่ยผลิใบหมดเลย นะหลวงพี่ช่วยว่าจะตายแล้วก็ลักเดี๋ยวมีดไปตัดเลย <laughs> นะเลยผลิใบออกมาเต็มเลยนะอยู่ตรงเรานะ กลัวโดนตัด นะนั่นก็ เรื่องต้นโพนะต้นแรกนี่ก็เป็นสหชาติ เป็นสหชาตินี่เกิดพร้อมกันกับพระพุทธเจ้า นะสหชาติของพระพุทธเจ้ามีพระนางพิมพามีชนะมีพระอานนท์นะมีต้นศรีมหาโพธิ์ ม้ากันทกะนะขุมทรัพย์ทั้งสี่ นะเรากับพระพุทธเจ้านะเป็นสหชาติเกิดพร้อมกันต้นแรกนะเนี่ย นะต้นโพต้นแรกนะเขาว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ก็ใครรู้เนาะ นะประวัติมากันนั่นนะก็ยังรู้ด้วยญาณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะน่าจะเล่าให้พระสงฆ์ฟังพระสงฆ์ก็บันทึกส่งต่อมานะวันนี้เป็นสหชาติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะต้นแรกเนี่ยอยู่ได้352 ปี นะ352 ปี นะอยู่ในพอมาถึงในยุคศตวรรษที่2ประมาณพ.ศ. ในทศวรรษนะประมาณพ.ศ. 200นะ200ต้นๆนะยุคของพระเจ้าอโศก นะพระเจ้าอโศก นะเมื่อได้ฟังธรรมกับสามเณรก็เกิดความเลื่อมใสในพุทธศาสนา นะ ก็เที่ยวสร้างเจดีย์บูชาพระพุทธเจ้า ตามหาร่องรอย ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ไป ทำกิจกรรมอะไรอะไรอยู่ที่ไหน นะ ก็เลยไปฝังหลักเสาหินอโศกเอาไว้เป็นตำแหน่งตำแหน่ง ก็ได้พระเจ้าอโศกเนี่ยไปฝังหินเสาหินนั่นไว้ นะเราถึงตามรอยรู้ว่าตรงนี้เป็นที่ตรัสรู้นะตรงนี้เป็นที่ประสูตินะเนี่ย นะก็ได้พระเจ้าอโศก ยุค นะ200ต้นๆนะพอ นะมเหสีนะพระนางมหิสุนทรีเป็นมเหสีคนที่สี่ เกิดความอิจฉาต้นโพ นะหลังจากสร้างเจดีย์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยมาประพฤติธรรมอยู่แต่ก็ต้นโพ นะ เหมือนกับ ไม่มีเวลาให้มเหสีเลยนะอยู่แต่สวดมนต์อยู่แต่ก็ต้นโพไปเนี่ย นะพระนางเลยให้ลูกน้องเอาน้ำร้อนมาลวก นะเอายาพิษมาแทงใส่กระลากเขาว่าพิษน้ำแหลมของกระเบนปลากระเบนไม่รู้เป็นแบบไหนไปแทงใส่รากต้มน้ำร้อนไปใส่ นะต้นโพก็เลย เหี่ยวเฉาแล้วก็ตาย นะพระเจ้าอโศกมาเห็นก็เสียอกเสียใจเลย นะก็เลยมาอธิษฐานจิต นะว่าหากต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่มีแตกหน่อใหม่ จะไม่ไปไหนเลยจะยอมถวายกายจะตายอยู่ที่นี่กับต้นโพเลย นะว่าเป็นความผิดของตนเองนะที่มเหสีของตนเองมาทำให้ต้นโพตาย นะก็เลย อธิษฐานจิตเลยนะเราก็สั่งให้บริวารเนี่ยไปรีด น้ำนมโค100 ตัว นะมาลดทุกวันทุกวันเลย นะวันละ100วันละ100วันละ100ไปเนี่ย นะลดทุกวันต้นโพก็แตกหน่อในวันที่7นะพระเจ้าโศกเลยดีใจนะเราก็เลยพอนี่เราก็ที่นี่สร้างกำแพงอ้อมไว้เลย นะที่เราเห็นไปพุทธคยาเราเห็นกำแพงอ้อมเลย นะแต่ก็คงไม่ยุคนั้นหรอกคงมายุคหลังนี่ นะสร้างกำแพงอ้อมเป็นแบบอย่างเลย นะไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยหวงต้นพระศรีมหาโพธิ์มาก นะต้นโพธิ์ต้นแรก นะได้352 ปี นะที่นี่หน่อที่สองก็แตกจากต้นเดิมนั่นแหละ นะหน่อที่สองนี่แตกจากต้นเดิมก็เจริญเติบโตงอกงามมาเรื่อยๆนะจนมายุค นะ ผ่านมา อะไร ผ่านมาอีก800 กว่าปีนะ ผ่านมานานเหมือนกันนะ อายุต้นที่สองได้871 ปี นะต้นที่สอง นะ จนมาถึงยุคของพระเจ้าสาสังกะ นะ ท่านเป็นพระเจ้านี่เป็นคนฮินดู นะ เกิดเขาเรียกอะไรยกกองทัพมาบุกอินเดีย นะท่านอยู่แคว้นพระเจ้านี่อยู่ ครองแคว้นเบงกอลนะ อ่าวเบงกอลนู่นแหละแถวอินเดียทางตอนอ่าวเบงกอล นะยกทัพขึ้นมาตีแต่เห็นชาวพุทธ เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธรูปเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แกก็โกรธแค้นมากเลยเพราะเป็นคนฮินดูเป็นชาวฮินดู เห็นพระพุทธรูปตรงไหนไม่ได้ทุบทำลายให้หมด เจดีย์ตีพังหมดเลย นะพอมาถึงพุทธคยาเนี่ยเหมือนกัน นะพอเห็นต้นโพธิ์โอ้ยทำใจไม่ได้ นะเป็นที่สักการะเป็นหัวใจของชาวพุทธใช่ไหม นะเพราะงั้นฉันจะเผาให้หมดจะทำลายให้หมด สั่งฐานบริวาร นะเอาสั่งอำมาตย์ของเขาเนี่ย ไปเอาฟางอ้อยนะต้นอ้อยนะใบอ้อยมาสุมๆแล้วก็ราดด้วยน้ำมันจุดต้นโพ นะจุดด้วยต้นโพแต่อำมาตย์เนี่ยเป็นชาวพุทธเขาว่าเป็นชาวพุทธ ไปพอเข้าไปข้างหลังเห็นพระพุทธเมตตา พระพุทธเมตตาอยู่ข้างหน้าต้นโพหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะแต่เจ๊ซักเขาสร้างเจดีย์ครอบเลยตอนนี้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาแบบอุ้ยไม่กล้าเลยพอเห็นโอ้พระพุทธเมตตางามมากเลยเห็นเกิดความเลื่อมใสไม่กล้าทำลาย ทั้งที่ทำตามพระเจ้าสาสังกะ เยอะมากทุบทำลายมาเยอะมากแต่เห็นหลวงพ่อพุทธเมตตาที่พุทธคยาเนี่ยไม่กล้าทำลาย นะพอไม่กล้าทำลายบอกอุ้ยทำยังไงดีเนาะเพราะว่าตนเองก็เป็นอำมาตย์เดี๋ยวพระราชาที่ สั่งตัดคอ ก็เลยให้ทหารเนี่ยมาก่ออิฐก้อมอ้อมอ้อมอ้อมไว้ปิดไว้หมดเลย นะแล้วก็ตามประทีปดอกไม้เครื่องหอมบูชาซุกซ่อนไว้ข้างใน นะแล้วก็เผาเฉพาะต้นโพ นะต้นโพก็เลย เหี่ยวเฉาแล้วก็ตาย นะต้นนี้อยู่ได้871 ปี นะ71 ปีแต่พอเผาเสร็จเนี่ยพระเจ้าสาสังกะนะ อยู่ได้7 วัน นะ ก็อักเลือดตายเลยตายแบบ ฉับพลันทันด่วนเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะไม่รู้เป็นอะไรตายนะเขาก็ว่าเป็นเพราะเหตุที่ทำลายพระพุทธรูปทำลายต้นศรีมหาโพธิ์นี่ นะก็เลยถึงแก่ความตาย นะต่อมาพระเจ้า ปุรณ วรมานะ เป็นชาวพุทธ นะพอได้ข่าวว่าพระเจ้าสาสังกะนี่ตายแล้วก็ยกทัพมาตีนะมาตีทัพที่ไม่มีแม่ทัพนะ ทัพนั้นก็แพ้พ่าย นะหนีกลับไป เขามาเห็นต้นโพตายก็เสียอกเสียใจเหมือนกัน แต่เขาคงได้ทราบประวัติของพระเจ้าโศกมหาราชเหมือนกัน ก็เลยใช้สูตรเดียวกันนะมาอธิษฐานจิตนะหากต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่ไม่แตกหน่อใหม่ จะไม่ไปไหนนะจะมอบกายถวายชีวิตจะยอมตายอยู่ที่นี่เลย ก็สั่งให้คนไปนำเอานมโค100 ตัววันละ100 ตัวมาลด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 ทุกวันทุกวัน ก็เลยแตกเป็นหน่อขึ้นมาอีกเป็นต้นที่3นะต้นที่3นะพระเจ้า ปุรณวรมานะคนบูรณะคนอธิษฐานจิตนะเราก็เลยได้สักการะบูชา ต้นนี้ อายุยืนยาวมากกว่าเพื่อนนะ 1,258 ปี นะ 1,258 ปี แต่ก็มีช่วงหนึ่งนะที่ชาวพุทธเรา ไม่ค่อยได้ดูแลปล่อยปละละเลยนะ800 กว่าปี นะจนประเทศอินเดีย ตกเป็นเมืองขึ้นของชาวอังกฤษนะ อังกฤษยกทัพไปตี แถวไหนแถวหนึ่งเนี่ยตอนสงครามโลกครั้งที่2นี่มั้งนะ หรือว่าสงครามโลกเมื่อก่อนนั่นครั้งที่1นะมั้ง แต่ว่าคงเป็นสงครามก่อนนั้นเพราะว่าตามประวัติศาสตร์ตัวเลขมันไกลกว่านั้นนะ ทีนี้มีอเล็กซานเดอร์นี่ก็เป็นนักโบราณคดี นะก็พอเป็นชาวอังกฤษ มาปกครองอินเดียก็เลยมาสืบประวัติศาสตร์ นะว่าอะไรเป็นอะไร นะพอไปขุดเจอเสาอโศกเราก็อ่านมีความรู้เราก็ตามหา ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไปตรัสรู้ที่ไหนทำอะไรที่ไหน เพราะเป็นนักโบราณคดีเป็นนักประวัติศาสตร์ค้นคว้า นะก็ไปศึกษาคัมภีร์ของพระถังซัมจั๋งสมัยพระถังซัมจั๋งนี่เดินทางจากประเทศจีน มาศึกษาอยู่ที่ นาลันทาท่านบันทึกไว้หมดเลย นะชื่อในนั้นก็น่าจะเป็นพระภิกษุเฮียนจังอะไรนี่นะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเขาก็มาแต่งเป็นละครว่าพระถังซัมจั๋ง นะพระถังซัมจั๋งก็คือพระภิกษุเฮียนจังเนี่ยสมัยมาศึกษา พุทธศาสนาอยู่ประเทศอินเดียนะมาเอาพระไตรปิฎกไปประเทศจีนว่างั้นเถอะ นะต้นไม้ต้นนี้ก็อยู่ได้นานจนพ.ศ.
2400 เท่าไหร่ 2418 นะเข้ามา ก็ต้นโพจะโค่นในพ.ศ. 2423 ต้นโพต้นที่3เนี่ยถูกพายุโค่นล้มตายตามธรรมชาตินะเพราะว่า 1258 ปีนานมากนะถูกพายุโค่นล้มนะอเล็กซานเดอร์ นะ เซอร์คันนิงแฮมนะเซอร์คันนิงแฮมเป็นนักประวัติศาสตร์โบราณคดี มาเห็นนะศึกษาก็เลย หาเบี้ยโพอยู่บริเวณใกล้ๆนั่นได้2ต้น นะต้นหนึ่งสูง4นิ้วต้นหนึ่งสูง6นิ้ว ก็แล้วต้น4นิ้วเนี่ยไปปลูกแทนที่เดิม นะข้างหลังหลวงพ่อพุทธเมตตาเพื่อจะให้เจริญเติบโต นะแล้วอีกต้นหนึ่งก็ไปปลูกทางทิศเหนือห่างไป500 เมตรก็ว่า แต่ว่าถ้าตามคำนวณ500 เมตรก็คงอยู่ทางลงพอดี ต้นทางลงแต่ต้นคางเจดีย์ทางทิศเหนืออีกต้นหนึ่งนะครับ คนเขาก็ว่าต้นนั้นนะสงสัยว่าเอ๊ะต้นไหนดิต้นข้างล่างหรือต้นข้างบนกันแน่นะ500 เมตรบางแห่งก็บอกว่า250 ฟุต <laughs> ก็คือต้นใกล้ๆนั่นแหละ ถ้า250มันจะมี3ต้นที่ต้นใหญ่ๆนะต้นโพอยู่พุทธคยา นะต้นนี้ก็เจริญงอกงามตั้งแต่นั้นจนถึงวันนี้141 ปี นะถ้านับพ.ศ. 65เนี่ย142 ปี นะ142 ปีต้นที่4กับต้นที่5ของเราเป็นต้นที่6 <laughs> นะเพราะว่ามีต้นที่4ที่5 2ต้นอยู่พุทธคยาของเราเป็นต้นที่6นะเพราะนั้นวันนี้เราก็ทำพิธีอัญเชิญหน่อพระศรีมหาโพธิ์จากต้นแท้เลยที่สืบมา จากต้นพระศรีมหาโพธิ์ตรัสรู้เลยมาประดิษฐานไว้ณวัดป่าอุดมธรรมของเราเนี่ย นะต่อไปพวกเราชาวพุทธก็จะได้มากราบมาสักการะมาบูชานะมาระลึกนึกถึง ทำไมคนถึง บูชาต้นโพ นะก็เพราะว่า ในคราวครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน นะ ที่นี่พอพระองค์จาริกออกไปแล้วมีพุทธบริษัทนะมากราบมาไหว้ พระอานนท์ก็เลยถาม นะ เวลา พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่จาริกไปโปรดไปแสดงธรรมหน้าที่อื่นนะ จะให้พุทธบริษัทที่มาเยี่ยมนะทำยังไง นะพระเจ้าเลยบอกอานนท์โพธิ์ตรัสรู้นี่แหละจะเป็น เขาเรียกอะไรเป็น อุเทสิกาเจดีย์เป็นที่ระลึกนึกถึงของพุทธบริษัทในคราวที่เราไม่อยู่นะในคราวนั้น นะ พระอานนท์ก็เลยให้พระโมคคัลลานะเนี่ยเหาะ จากวัดเชตวันสาวัตถีนะไปเอาเมล็ดโพหน่อโพจากพุทธคยามาปลูก นะเหาะเอามาแล้วให้อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเป็นคนปลูก นะพระพุทธเจ้าก็ทรงประทับ ใต้ต้นโพตลอดราตรีด้วยอำนาจแห่งฤทธิ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้นไม้ต้นนั้นก็เจริญเติบโตงอกงามเลย ใหญ่เป็นร่มเลยด้วยอำนาจของพุทธบารมี นะต้นโพต้นนั้นเขาเรียกว่า ต้นโพอานนท์นะต้นโพอานนท์อยู่ที่ วัดเชตวัน นะเป็นต้นโพที่อายุ ยืนที่สุด นะในประเทศอินเดียเลยตามประวัติศาสตร์แต่ว่าก็ไม่มีประวัติว่าถูกทำลายหรือว่าถูกตัดถูกทำลายตอนไหน นะแต่ว่าต้นมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะผุก่อนทะลุมาก แต่รัฐบาลเขาก็เอาไม้ไปค้ำไว้นี่แต่บอบบางมากเหมือนกับจะหักเนี่ย นะก็ต้องค้ำไว้ด้วยเสาเหล็กอย่างดีนะเพราะว่า 2,000 กว่าปีแล้วนะตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้าเพราะนั้นก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะให้เราน้อมระลึกนึกถึง นะบุญบารมีที่เราได้ร่วมกันปลูกต้นหน่อพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็แผ่ไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณต่อไปเราก็จะได้รับพรรับกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัญจันโตสัมภโร โก เยนะสัตมาเตภวันวันตรายโย สุเก เต คายุโกภวะอภิวันทนาเส เนสเนจัง วุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันตันเตอายุวันโน สุขัง ปาลัง อัคโตเวปัสสนานังอากัง มังเวจานะตังอาเกโกเต ปัสสนานังอาเกนะ เยงอนุตเรงอาเกตัมเมปัสสนานังเวราโกปัสสเมโสเก อาเกสังเก ปัสสนานังปุญญาเกเต อนุตเรงอากาสมิงทานังทัตตังอาคาปุญญังปวัตติ คังอายุจวันโนจยโสเกติสุขังพลังอากาสตาตาเมตาเวงอากตามสมายิโตเทวโคโตมโนโสวาอากาปโตปโมทเต เตภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ เวนัสทธาโสเตภวันตุเต ปฏิสังขโยนิโสเป็นทบาทังปฏิเสวามิ เรายอมเจจารณาโดยแยกกายแล้วฉันบิณฑบาตเนวัตวายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานน้ำทายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย น้ำมันนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิโภสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเทวาอิมัสสกายาสติติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพเวสุปรติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมจริยานุกหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์เยเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งตัวกับเวทนาก็คือความหิว นาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ไม่ทำทุกขเวทนาไม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะปัสสุวิหารโรจาติ หนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เรา ดังนี้ โยมคุกเข่ากราบพระพร้อมกัน สุขกายสุขใจอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะขอให้ได้พบแต่สิ่งดีๆได้ดวงตาเห็นธรรมได้รู้ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทุกคนทุกท่านนะ ต่อไปรับประทานอาหารนะอาหารส่วนที่เหลือก็ยกให้โยมนำไปบริโภคไปรับประทานกัน
แม่ชี 15 ค่ำอย่าลืมเด้อ มารดน้ำนมต้นโพ15 ค่ำนะทุก15 ค่ำเวลาอธิษฐานจิตแล้วก็รดต้นโพเด้อ